โอ้โห ตอนนี้เราจะได้ยินข่าวว่าคนนี้เป็นโรคหัวใจกันมากเลย อันนี้พี่ปลาเข้าใจเลยเพราะภาวะต่างๆ ทั้งที่ความเครียด โรคติดต่อ ภาวะเศรษฐกิจ วันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนต้องรีบกลับมาเช็คตัวเอง ถ้าเรามีการผิดปกติต้องรีบไปพบแพทย์ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาแล้วเรามาฟังกันเลยว่าอุ้ยแปดสัญญาณที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับโรคหัวใจที่เป็นอาการเตือนเนี่ยมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยอุ้ยใจสั่นใจสั่นแน่นหน้าอก จุกแน่นจนหายใจไม่ออก จากภาวะหัวใจพี่ปลาบอกเลยว่าเป็นอาการที่ไม่สามารถสังเกตเห็นได้จากภายนอก และเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใดหรือเป็นบ่อยแค่ไหน บางครั้งพอไปพบแพทย์เอ้าก็ไม่เป็นอาการอย่างนี้แล้ว ซึ่งมันทำให้ยากต่อการวินิจฉัยมากมาย และพี่ปลาบอกเลยว่าโรคหัวใจคือภัยเงียบที่น่ากลัวและไม่ควรมองข้าม จากการศึกษาเนี่ยค้นพบว่าโรคหัวใจเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทยเลย และแนวโน้มมันก็จะมากขึ้นทุกปี ทุกปี ทุกปี โดยเฉพาะประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วยที่เจ็บป่วยด้วยโรคหัวใจมีเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญบางรายก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจไม่ได้รับการรักษาและไม่ได้ อยู่ในภาวะที่เรียกว่าปลอดภัยอาจจะเกิดอันตรายขึ้นมาก็ได้ คราวนี้เรามาดูสาเหตุของโรคหัวใจโรคหัวใจมีสาเหตุอะไรสำหรับสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจมาจากหลายปัจจัย ทั้งในเรื่องของกรรมพันธุ์เพศอายุที่มากขึ้น หรือแม้แต่การใช้ชีวิตแบบไม่ระมัดระวังโอ้โหหลายคนทำงานติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน เครียดสะสม การรับประทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์ ซึ่งบอกได้เลยว่าสามารถแบ่งชนิดของโรคหัวใจได้เป็นหกประเภท ได้แก่โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคลิ้นหัวใจพิการ โรคกล้ามเนื้อหัวใจ โรคเยื่อหุ้มหัวใจ โรคหัวใจพิการแต่กำเนิด และก็โรคอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่น โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคความดันโลหิตสูง ซึ่งอาการแสดงและแนวทางในการรักษาโรคหัวใจแต่ละประเด็น หรือแต่ละประเภทก็แตกต่างกัน คราวนี้เรามาดูเลย แปด อาการเตือนหรือ แปด อาการสัญญาณที่สำคัญของโรคหัวใจมีอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้และก็รีบเช็คอาการตัวเองมาฟังกันเลย แน่นอน สัญญาณอันตรายที่บอกจะเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ บอกได้เลยว่าสัญญาณเตือนมีดังนี้ หนึ่ง หายใจลำบากเวลาออกกำลังกายหรือเดินเร็วๆ เคยสังเกตตัวเองไหมว่าเราเคยมีอาการเหล่านี้ไหม เวลาที่เราออกกำลังกายหรือเดินเร็วๆ เราจะรู้สึกเหนื่อยง่ายและเหนื่อยมากเลยต้องระวัง สอง เหนื่อยง่ายมาก บางคนนี่แค่เดินหรือขยับตัวนิดหนึ่ง มีกิจกรรมอะไรเล็กน้อยก็จะรู้สึกเหนื่อยทนไม่ไหวละ อันนั้นคือลักษณะของอาการโรคหัวใจที่เราต้องระมัดระวัง ข้อที่สาม ไม่สามารถนอนราบได้เหมือนปกติ อันนี้หลายคนเนี่ยกลางคืนนี่ไม่สามารถนอนรับได้ต้องหนุนหมอนให้สูง เพราะว่าหายใจเหนื่อยนอนไม่ได้สังเกตอาการตัวเอง ข้อที่สี่เจ็บหน้าอกหรือแน่นบริเวณกลางหน้าอก ข้อห้ามีอาการหอบจนต้องตื่นขึ้นมานั่งกลางดึก โอ้โหหลายคนหอบจนนอนไม่ได้เลย ข้อหกขาหรือเท้าบวมโดยไม่ทราบสาเหตุ เจ็ดเป็นลมหมดสติโดยไม่ทราบสาเหตุ แปดปลายมือปลายเท้าและริมฝีปากมีลักษณะเขียวคล้ำคราวนี้เรามาดูเลยอู้ถ้าเป็นโรคหัวใจแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราเป็นหรือสงสัยว่าจะเป็นเพราะมีอาการต่างๆดังกล่าวข้างต้น เราจะต้องทำอย่างไรเมื่อไปโรงพยาบาลแพทย์อาจจะต้องมีการตรวจดังต่อไปนี้ อันนี้ไม่ใช่ทุกรายนะคะ แต่ที่พี่ปลาพูดขึ้นมาคืออาจจะมีการวินิจฉัยโรคด้วย การตรวจดังต่อไปนี้คือ การวินิจฉัยโรคหัวใจด้วย แคทแล็บ บอกได้เลยว่าในประเทศไทยเนี่ยมีผู้ป่วยและก็เสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจมากเทคโนโลยีสำคัญที่จำเป็นต่อการช่วยลดอัตราการสูญเสียคือเทคโนโลยีห้องปฏิบัติการสำหรับการตรวจสวนหัวใจและก็หลอดเลือดหรือที่เราเรียกว่า แคทแล็บ ซึ่งเป็นห้องเอ็กซเรย์ชนิดพิเศษที่มีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงในการประมวลภาพหลอดเลือดหัวใจ และหลอดเลือดตามส่วนอื่นๆสามารถปรับหมุนได้รอบทิศทาง ก็ทำให้แพทย์ดูภาพได้จากทุกมุมตามต้องการ แล้วก็สามารถตรวจดูซ้ำได้อย่างละเอียดช่วยให้ง่ายต่อการวินิจฉัยโรคว่ามีความรุนแรงอยู่ที่ระดับใด สามารถตรวจดูตำแหน่งผิดปกติและความรุนแรงของหลอดเลือดหัวใจตีบตัน นอกจากนี้ยังสามารถดูการหดตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ หากพบความผิดปกติเส้นเลือดหัวใจตีบอุดตัน แพทย์จะสามารถทำการรักษาได้โดยการใส่บอลลูนขยาย และใส่ขดลวดถ่างขยายได้ทันท่วงที ถึงตอนนี้เราคงรู้เลยว่าถ้าเราเป็นโรคหัวใจเราก็คงไม่อยากเป็นแล้วเราจะทำยังไง พี่ปลาบอกเลยนะคะ มีเรื่องเล่าเป็นเรื่องที่เป็นญาติหรือคนรู้จักเนี่ย คือเขามีอาการสงสัยว่าเขาหอบเขาเหนื่อยง่าย แต่เขาไม่ไปตรวจจนปล่อยให้มีอาการมากขึ้น สุดท้ายก็ต้องผ่าตัดเรียกว่าเปลี่ยน หลายอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับหัวใจ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ปลาย้ำเตือนเลยว่าทุกคนควรจะได้มีการตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพราะการตรวจเหล่านี้จะช่วยให้เช็คให้ร่างกายของเราว่าเรามีอาการผิดปกติหรือไม่ มาฟังกันเลยนะคะ วิธีการป้องกันโรคหัวใจ โรคหัวใจเป็นโรคที่สามารถป้องกันและลดการเกิดการสูญเสียได้ ซึ่งพี่ปาบอกเลยว่าวิธีป้องกันการเกิดโรคเป็นวิธีการที่ดีที่สุดคือ หนึ่ง ย้ำเลย เราต้องมีการตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอ การตรวจสุขภาพประจำปี หลายคนถามว่าพี่ปลาถ้าตรวจปีละสองครั้งจะดีมาก แต่ถ้าเราไม่ได้อย่างน้อยปีละครั้งก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ สอง พยายามดูแลเลย ถ้าใครมีความดันโลหิตสูง จะต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญมากๆคือ ถ้าใครเป็นโรคความดันโลหิตสูง อย่าหยุดยาเอง เพราะการที่เราหยุดยาเองหัวใจจะทำงานหนักมาก และก็ความดันโลหิตของเราจะสูงมากยิ่งขึ้น เพราะนั้นจะเกิดอันตรายได้ต้องระวังมากๆ ข้อที่สาม รักษาโรคเบาหวานไขมันหลอดเลือด ซึ่งเป็นปัจจัยเสริมให้เป็นโรคหัวใจมากขึ้น สี่ หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะทำให้สุขภาพของเราดี และช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง ข้อที่ห้า รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ หก หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เจ็ด ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ แล้วก็ แปด งดการดื่มสุรา แล้วก็การสูบบุหรี่ เพราะว่ามันจะไม่ได้เกิดผลดีต่อร่างกายของเราเลย และที่สำคัญ ที่พี่ปลาย้ำ ถ้าเรามีอาการผิดปกติเมื่อไหร่ เรารู้สึกเราเหนื่อย เรานอนราบไม่ได้ เรารู้สึกว่าเราต้องหนุนหมอนสูงมากกว่าปกติในการนอนตอนกลางคืนตลอด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญและเป็นอาการเริ่มเตือนเลยว่าเราอาจจะมีภาวะผิดปกติของโรคหัวใจต้องรีบไปพบแพทย์ อย่าปล่อยทิ้งไว้ถึงตอนนี้ ถ้ามีข้อสงสัยใดๆ ให้เขียนคำถามได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของการทำ YouTube ถ้าใครสนใจ แล้วก็ปรึกษาพี่ปลาได้ตลอด แล้วเรามาดูแลสุขภาพกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ